สภาเกษตรกรจังหวัดแพร่ร่วมมือกับ การท่าเรือแห่งประเทศไทย ภายใต้โครงการคนเก็บน้ำให้แผ่นดินเป็นปีที่ สาม โดยการสร้างฝายตามศาสตร์ของพระราชา จากข้อมูลปัญหาพื้นที่ขาดแคลนน้ำ ปัญหาอุทกภัย ภัยแล้ง ไฟป่า ซึ่งการสร้างฝายนอกจากจะช่วยเก็บกักน้ำ เพื่อใช้ในการอุปโภคบริโภค สร้างระบบนิเวศให้สมบูรณ์แล้ว ยังช่วยสร้างความรักความสามัคคี ความผูกพันให้กลับมารักถิ่นฐานบ้านเกิด เกิดการสร้างงานสร้างอาชีพ เป็นแหล่งท่องเที่ยวให้กับคนในพื้นที่อย่างยั่งยืน ดังพระราชดำรัสของในหลวงรัชกาลที่ เก้า ที่ว่าสร้างฝายได้มากกว่าน้ำ โดยดำเนินการในพื้นที่ แปด อำเภอของจังหวัดแพร่ ที่มาจากความต้องการที่แท้จริงของชุมชน และมีความพร้อมในด้านต่างๆ เช่นแรงงาน สถานที่ วัสดุท้องถิ่น รวมถึงความร่วมมือรวมใจความเข้มแข็งของผู้นำชุมชนและคนในพื้นที่